แต่ก่อนพี่ก็อยู่ปาร์ค
ปักช่องปักซอยปักอะไร
อ๋อขัดทุกอย่างเกตไอ้สัตว์
เหี้ยแม่งเหม็นจัด
มาถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์คนจะขี้
ปีที่แล้วทำอะไรผิดพลาดไปก็เรื่องของมึงสัตว์กูจะทำที่อะไรเรื่องของกูอีกอะเข้าใจปะ
พี่จ๋า เช้าแล้ว เช้าแล้ว เช้าแล้วไม่ออกไปหาน้ำผึ้งแดกเหรอจ๊ะ
ใช่เช้าแล้ว
เดี๋ยว จะทำอาหารเช้าแล้วเนี่ย
หนาวก็หนาว
เร็ว
10 นาที
10 นาที 10 นาทีนะ ครบละ
นี่เหี้ย10 นาทีอะไรเนี่ย
ไปช่วยกูปลุกพวกนั้นหน่อยสองคนน่ะ ไปช่วยกูปลุกสองคนนั้นหน่อย
ได้
ฮะ ได้ใช่ไหม ก็ตื่นสิ แม่งเหมือนห้องที่ปิดไฟมืดอะห้องเนี้ย
น็อกน็อก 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 น็อกน็อกจ๋าพี่จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋า เช้าแล้วไม่ออกไปหาน้ำผึ้งเหรอจ๊ะ พี่จ๋า พี่จ๋า ป๋า ตื่นเร็ว ได้เอ๋
ว่าไง มึงควรต่อต้าน ไม่ใช่เข้าร่วมไอ้สัตว์ ไปออกมาได้แล้ว เดี๋ยวอีก10 นาทีมาปลุกใหม่นะ
ทำไมพวกนี้มึงให้เวลา10 นาที
มึงนอนกับกูไง ต้องการอะไรเนี่ย สวัสดีครับชาวห่าม
เดินดูของข้างในไหม
วันนี้เราอยู่กันที่ลำพูนที่ แก่งก็
แป๊บหนึ่งอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มึงวุ่นวายอะไรกับกูเนี่ย
มึงมันทำของหายไอ้สัตว์
ก็ไม่ได้อยู่ที่ก
กูให้มึงไปูแล้วไง
พัวพันชิบหาย
มันก็มีคนมาขอกูไงมันไม่ได้อยู่ที่กูแล้ว
กูไม่เปิดคลิปหรอกกูจะเปิดมึงก่อนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปเหี้ยทำอะไรก็ทำไป
เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนกันอะ
แม่ปิง
อุทยานแห่งชาติแม่ปิง
วันนี้จะพาเที่ยว
ไม่ได้เอาไปใช่ไหม
ไม่ตัวพี่ไม่มีเหรอกระเป๋าตั้งเยอะเนี่ย
กระเป๋ามึงอะเยอะสุดเลยเดี๋ยวก่อนนะ
มึงก่อนเลย
กูขอหาก่อนดิ
ไอ้สัตว์เอ้ย รอดตัวไป เปิดคลิปไม่เสร็จสักทีเดี๋ยวเราจะไป
น้ำตก
มันชื่อน้ำตกอะไรนะเอาสักที่หนึ่งแหละเดี๋ยวไปเจอที่นู่นเลย
ปิดเอามือปิดกล้องเอามือปิดกล้อง
โอ้โห
เอามือปิดกล้องให้หน่อย
เอาตูด
เอาตูดปิดกล้องนะ
สมัยตอนอยู่ปรากเลย
ปาร์ค
ปัก
กรุงปาร์ค
ปาร์คซอย นั่งรอรถเมล์เมฆเยอะอย่างนี้เลยฝนตกเหี้ยเซ็งที่ไหม
อ๋อเหรอ
แต่ก่อนพี่ก็อยู่ปาร์ค
ปากช่องปากซอยปากอะไร
อ๋อขาดทุกอย่างเกตไอ้สัตว์
เมื่อก่อนชอบไปเที่ยวแถว
ลาสเวกัส
ลาสกระบังร้านเหล้าเยอะดิ
แต่ก่อนพี่ก็ไปลาส
ลาสเวกัส
ลาสพร้าว
จริงๆมันมีลาสบุรีนะ
มันมีลาส
หลายลาสเดียว
ราชธานี
คือที่ไหน ราชธานี
รัฐธานี
ที่ไหน
น้ำมันอุดรปะ
เออว่ะอุดรราชธานีนี่หว่าที่เต็มอ่ะ
จะเล่นมุกกระเสือกโง่ไอ้สัตว์เฮ้ย
เหี้ยแม่งเหม็นจัด
มาถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์คนจะขี้ ขี้ออกแล้ว ขี้จะออกแล้วเหรอ
อย่าดูเลย จะเดินอาหารนี่
อย่าเล่นไอ้สัตว์
โอ๊ย
แนะนำหน่อย
กูยังไม่รู้เลยที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
อยู่น้ำตกกอหลวงครับอุทยานแห่งชาติแม่ปิงอำเภอลี้จังหวัดลำพูน
โอเคแล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรเดินขึ้นไปใช่ไหม
ต้องเดินลงเหรอ
อ๋อเดินลงกี่เมตรกี่เมตร
อยากรู้ก็มาเองไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ นี่ไม่ใช่ช่องรีวิวไอ้สัตว์นี่ห่ามอยากรู้ก็มาเอง
น้ำตกเหรอเชียร์น้ำตก ขึ้นถึงน้ำตกแล้ว
โอ้ยสดชื่น ไปกลับได้แล้วไอ้เหี้ยกูชอบว่ะแม่ง บรรยากาศแม่งดีมาก
มาอยู่ฝั่งขวามา ขอโทษขอโทษไม่สั่งแล้วไม่สั่งแล้ว
แสงดีมากเลยแสงสวยเนาะแบบ
แสงสวยไม่สนใจ
สนแต่
แสงโสม
ไปเล่นไก่ตองไปเล่นไก่ตองมั้งเดี๋ยวถ่ายเอง
กู บอกว่าถ้าจับตูดแล้วเดินขึ้นอ่ะจะเดินไม่เหนื่อย
จับตูดตัวเองหรือเปล่า
อ๋อเหรอก็เหนื่อยอยู่นะ
เหมือนเดิมเลยเฮีย
เออเหมือนเดิมเลยวะ
ถึงเหรอ ถึงเหรอ ไอสัตว์ไปกินหมูดิบมา หูดับเลย แต่ดีนะกูไปหาหมอมาแล้วหมอให้ยาแก้หูดับมาแล้ว
หายแล้ว ตอง หายแล้วเหรอ ตอง ตอง
ฮะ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 
ยังไม่หายเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
จอมปลวก
เชี่ยพอดีไม่มีเงินกินข้าว เหี้ยไม่มีเงินกินข้าวโทษที
ไม่มีตังค์เหรอช่วงนี้ขัดสนนี่เศรษฐกิจไม่ดี
ไม่ค่อยมีเงินว่ะ
เฮ้ยถึงแล้ว alert alert เลยวิ่งเลยวิ่งแบบเฮ้ยเจอแล้ว
วิ่งวิ่งเลยนะ
เออวิ่งเลย
เย้เจอแล้ว
อะไรวะ
บอกเจอน้ำตกไม่วิ่งบอกเจอผู้หญิงแม่งตอบยับเลย
อุ้ยเชี่ย ทำไมสีเป็นอย่างเงี้ย
ใส่คอลีน ระวังหล่อลื่นดิ กูว่ามึงเท่พอละ
พอตัว
ถอดหน้ากากถอดหน้ากาก แล้วเมื่อกี้มึงคิดเกมอะไรออก
คิดไอ้นี่ออกแข่งกันโดดจากข้างบนนั้นอะลงมาใครรอดชนะ
อ่าฮะ ข้างบนไหนนะ
ข้างบน
นี้
เออ
โดดลงมา
โดดลงมาใครรอดชนะ
ใครรอด ใครมีชีวิตรอดชนะ
เออ
อ๋อเหรอ
คนแพ้โดนลงโทษ
บทลงโทษคือ
ตาย
จะไปก็ไม่ให้กูไปเฮียมาเที่ยวก็ไม่ให้กูไป
ถ้าเขาอยากให้มึงเดินเขาไม่ผูกเชือกหรอก
แม่เชือกเยอะแค่นี้กั้นคนได้ไงมีป้ายบอกไหมว่าห้ามไป ผิดกฎหมายยัง
ยังยังยัง
โอ้
ยังนะยังนะ
ยังไม่ผิดกฎหมายนะ
ยังนะยังนะ
ยังไม่ผิดกฎหมาย
ยังไม่เลิกกวนส้นตีนนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้2 นิ้ว2 นิ้วตองชู2 นิ้ว
ชูสองนิ้วหน่อย
ชู2 นิ้ว
ไม่เห็นกูหรอกที่พวกมึงทำกันอะ
มีหลักฐานแล้วโดนจับแน่มึงอ่ะ
เชี่ยกูโดนจับเหรอ
เออ
เขาไม่มีป้ายห้ามเล่นน้ำ
เหรอแล้วเขาจะห้ามข้างล่างทำไมเพราะว่า
หนาวอย่าเล่นน้ำเลยนะครับมันหนาว
เหี้ย
เดี๋ยวเราไปตรงโซนที่มันเล่นน้ำได้ดีกว่า กูอยากเล่นน้ำแล้ว
เหรอ
ใช่
ไปโซนเล่นน้ำไปดูผู้หญิงเล่นน้ำ
ไปดูผู้หญิงเล่นน้ำไปดูผู้หญิงเล่นน้ำ
ภาษาเหนือวันละคำจัดง่าวแปลว่าโง่
อะไร
จักบาท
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 แปลว่า
แปลว่ากี่บาทซาวบาทแปลว่า20 บาท แล้วก็ซ้ำรวม
ซ้ำร่วม
ซ้ำร่วม
ซ้ำร่วม แปลว่า
ลงแขกลงแขก เขาบอกว่าห้ามใส่
ใส่สายเดี่ยวลงเล่นน้ำทุกครั้ง ใส่สายเดี่ยวก่อนลงเล่นน้ำ
ลงชูชีพลงชูชีพ แล้วแม่งวาวโชว์นมอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าสายเดี่ยว
อุ้ยที่ตรงนี้ชันมาก
อืม
ชัน
ชัน แล้วกูก็กำลังจะนึกเลยกูก็กำลังนึกเลย ห้ามหกสูง
บ้า รูปอ่ะเขาบอกว่าห้ามเหาะ
ห้ามอะไร ห้ามเหาะ
ห้ามเหาะ ห้ามเหาะ ระวังนะ กูไม่ช่วยนะ
กูเอาตัวรอดของกูได้นะอย่ามาเสือก โอ้ยเฮียเดิน
ไอเอาไอตัวไปยากอ่ะ
คือ ไอตัวที่มันไม่คล่องก็อยู่หน้าเลยนะ
อยู่หน้า
แน่ๆ
ไหนสาวๆเล่นน้ำ
ก็นั่นไงสาวๆ
เล่นป่ะ
ผิดหวังว่ะ ผิดหวังเลย กูนึกว่าจะมีแบบปาร์ตี้บิกินี่
โอ้ก็เกิน
full moon อ่ะ
มือตรงนี้เลยนะ
เออ full moon party อ่ะ เล่นน้ำหน่อยอ่ะไปแล้วไป
ไม่เล่นดีกว่า
กูบอกให้เขาอะวาดรูปมึงด้วยเอาไหม
จริงเหรอ
เอาไหม
เอาดิเอาดิ
เอาตอนมึงกระโดดน้ำเอาไหม กระโดด เนี่ย
ท่าที่เขาห้ามอ่ะเฮ้ยกูเอาล้างหน้าเฉยอะไรอย่างงี้ก็พอแล้วมั้ง
ลงเอาขาลงไปอะถึงเข่า เอาไว้ใส่ร่มชูชีพ
เสื้อชูชีพจะโดดไหนอ่ะ
ร่มชูชีพ
เสื้อชูชีพ เร็วแล้วก็เอาขาไปจุ่ม
ไม่เป็นไรจะมืดแล้วเดี๋ยวเรารีบกลับของเราดีกว่า
เอาขาไปจุ่มเร็วๆ
ขาไม่จุ่มหน่อยเดี๋ยวขาไม่จุ่มพอนะ
ใส่เสื้อก่อน
เออ
ก็ใส่เสื้ออยู่นี่ไง
เสื้อชูชีพ
แก้ผ้าหรือไงฮะ
ใส่เดียวอ่ะ
อยากให้กูเล่น อยากให้กูเล่นน้ำเหลือเกิน อ่ะ
สัตว์
ต้อง
ลงไป
มีเสื้อชูชีพ
ลงไป
ต้องมีเสื้อชูชีพ
เป็นไงสดชื่นยัง
สดชื่นแล้ว
พอใจไหม
พอใจพอใจ
อ่ะไปกลับ
เดินไว
ตามมันได้ทันอ่ะ
วิ่งให้ไว ไม่บ้าจี้เนาะ
จี้ตัวเองด้วย
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
กลับแคมป์ครับกลับไปสังสรรค์ต้อนรับวันปีใหม่ปีที่แล้วทำอะไรผิดพลาดไปก็เรื่องของมึงสัตว์กูจะทำที่อะไรเรื่องของกูอีกอะเข้าใจปะ
เชี่ยมาเว้ยนักเลงไอ้สัตว์ เอากูต้องไปด้วย
ไปด้วยกันไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไปแจ็ค
กูถ่ายคลิปอะไร
มึงไว้ในนั้นแหละแต่
มึงชอบมาวุ่นวายกับกูจังวะ
กูจะเอากุญแจรถ
กูจะถ่ายอะไรมึงต้องมาวุ่นวายกับกูตลอดเวลาเลย
กูจะเอากุญแจรถไง
เหี้ย วุ่นวาย
ตอนนี้ก็อยู่ที่
ทุ่งกิ๊ก
ทุ่งกิ๊ก ทุ่งชู้
ทุ่งเมียน้อย
ทุ่งเมียเก็บ
อยู่แบบเจ็บ
อย่างคนเป็นน้อย
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
ก็อยู่ที่ทุ่งกิ๊ก บนนี้ก็ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิต เลย ยกเว้นไอ้เหี้ยนี่
ทำไม ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย เหรอ
มึงวุ่นวายกับกูอีกแล้ว
เอ้า ไม่มีเลย มีกะละแบร์ไหมวะ
มี แต่ มันสำหรับกูคนเดียว ปิดคลิปเร็ว
คิดอยู่เนี่ย ปกติปิดคลิปพูดว่าอะไรวะเอาแบบไหนเอาแบบยูทูบเบอร์หรือว่าเอาแบบเรา
ไหนลองสองแบบสิ
แบบยูทูบเบอร์กันนะ
อ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ที่พักเราแล้วนะฮะที่เรากางเต็นท์กันนอน เนี่ยแหละเชื่อมบลูทูธซะด้วย ไอสัตว์
อ้าวไอสัตว์
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทุ่งกิ๊กนะฮะ แล้วก็ตุบตุบตุบ
เสียงไม่ดัง
<laughs> มึงก็อย่าตีสิ พูดอย่างเดียวได้ไหม เหี้ยคิดปิดคลิปไม่ออกอะปกติปิดไงวะ
ปกติปิดคลิปไงลอง
ไป ไม่อย่าตื่นแฮปปี้ดี
พ่อแม่ต้องภูมิใจ
ไอ้บอมคนอยู่ คน แม่งเหมือนชีเปลือยอ่ะไอ้บอม
เอาละ
เครื่องทำน้ำอุ่นนะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะ
เฮ้ยตัวอะไรวะตอง อะไรเจอสัตว์เจอสัตว์ เจอสัตว์ เฮียกระต่ายกระต่าย โอ้ นอน ขี้สัตว์
ขี้กระต่าย
ขี้กระต่าย ขี้กระต่าย เชี่ยเจอขี้กวาง
กวาง
ไอ้ขี้กวางเลี้ยวหลัง เฮียตัวอะไรวะ เฮียกวาง กวางคิดคุณนะ
ได้เวลาฮีโร่
ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษ แต่กูมีนะ พลังวิเศษอะพลังสวิตช์หลับ
คือ กดปุ่มเปิดทิศ ไปเป็นแมวเซาเร็ว ไปเป็นแมวเซา
กี่โมงเนี่ย
7:30 เมื่อวานเป๊ะ เป๊ะเลย
ฆ่ากูให้ตาย มีอะไรมาให้กูตื่นขึ้นมาเนี่ย
มีตัวกู เอาตัวกูไป
ไม่ยอมด้วย
ไปแกล้งมันกัน
แกล้งมันเนาะ มันเดินแกล้งนะ
ใช่ มันต้องตื่นเช้าไงโดนแกล้ง จนแกล้งให้ตื่นเช้า
ตื่นไว วันนี้ตื่นไว
รู้เยอะ จะเล่นเป็นแมวเซา
อ๋อ ไม่ทันได้เล่นเลยเอาใหม่ไหม
ไม่เอา
โห โทษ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 
ตื่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
พี่ตื่น7อะ
เหรอตื่นพร้อมกันเลยนี่ แต่กลางต้องหนาวมากควันออกตูดเลย
นักตด
ตดหรือเปล่า
นี่มึงตด
โทษ
เหนื่อยแล้วอ่ะ เราก็กลับบ้านมาอาบน้ำแต่งตัว ก็เราไปเที่ยวอะไรกันมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็คงได้เวลาที่เราจะกลับไปพักผ่อนกันแล้วครับ กลับไปสู่โลกความเป็นจริง หรือว่า